ค่ะขอบคุณมากเลยแม่หนิง ก็วันนี้นะคะวันนี้ผมยาวสลวย แต่ไม่รับประกันว่าพรุ่งนี้จะผมสั้นหรือเปล่านะคะ หนูชอบให้พ่อแม่ตื่นเต้นแบบลุ้นว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมาลุคไหนไม่ดีเหรอคะดีไหมคะ ลุ้นดี <laughs> เวลาหนูผมสั้น เพราะว่าแม่ก็จะบอกว่า ผมยาวดีกว่าลูกขอหน้าม้าด้วยหนูก็ทำตามแล้วหน้าม้าด้วยนะคะ เพราะหนูผมยาว พ่อแม่ก็จะบอกว่าผมสั้นดีกว่าลูกเอาขอหน้าม้าด้วย รู้เริ่มรู้แกวแล้วอ๋อแม่ชอบหน้าม้าเดี๋ยวล็อกหน้าม้าไว้เลยปึ้ง แล้วอันนี้ตรงนี้จะยาวหรือจะสั้นช่างมัน วันไหนอยากยาวก็ไปต่อวันไหนอยากสั้นก็ตัดดีไหมคะ ดี <laughs> ลุคนี้สวยไหมจ๊ะ หนูว่ามันปิดแก้มดีนะคะถ้าสวย ขอเสียงหน่อยจ้า โอ้ยเสียงดังแสดงว่าสวยจริงคุณนิวเขาว่าหนูสวยแล้วเนี่ย คุณนิวก็ยังมองว่าหนูไม่สวยอยู่อย่างนั้นนะคะมองว่า หนูสวยน้อยกว่าแม่หนูไม่ยอม <laughs> วันนี้หนูขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณเจ้าภาพมากๆเลยนะคะที่ได้หาหนูมาร้องเพลงในวันนี้ขอบคุณพ่อแขกแม่หนิงนะคะขอบคุณมากๆเลย แล้วที่สำคัญเลยนะคะขอบคุณก็คือ โมดพี่โมดพี่โมดเมืองทองเสียงปรบมือหน่อยจ้าอยู่ตรงไหนไม่รู้นะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ประสานงานให้หนูได้มาร้องเพลงในวันนี้นะคะหนูร้องเพลงหนูร้องงานแรกอะที่เมืองกาญมานะคะเสร็จแล้วหนูก็รีบปื๊ดขับรถมานี่เลยนะคะพ่อกอฟก็ขับรถปื๊ดมาเลย พุ่งมาเลยทันเวลาพอดีเป๊ะเลยนะคะทันได้ฟังพี่ๆร้องแป๊บหนึ่งดีใจมากๆเลยนะคะที่มีแฟนเพลงต้นข้าว มารอชมกันเยอะเลย ทำไมไม่มานั่งข้างในคะตรงนั้นอะ ไปยืนทำอะไรตรงนั้นคะ มานั่งนี่มานั่งด้วยกันนี่เก้าอี้เต็มเลยค่ะ อะไรนะคะ เสียเงิน อ๋อคือนั่งเก้าอี้มันเสียเงิน อยู่ตรงนั้นนะดีกว่าข้างๆจ้า ข้างๆยกมือหน่อยจ้า กลัวเสียเงินเหรอจ้า <laughs> ใช่แม่บอกว่าใช่ ไม่เป็นไรดูได้เหมือนกันหมดแล้วเนาะแค่มันไม่ได้ใกล้ชิดกันเองแต่ไม่เป็นไรนะคะหนูยินดีหมดเลยได้ฟังเพลงเพราะๆพอแล้วเนาะ พ่อแม่จ๋า เสียงปรบมือดังๆไปถึงรายการดวลเพลงชิงทุนหน่อย ถ้าไม่มีรายการ ถ้าไม่มีกรรมการทุกท่านนะคะหนูก็คงไม่ได้มายืนอยู่จุดๆนี้แน่นอนนะคะ เพลงแรกในรายการดวลเพลงชิงทุนท ที่หนูลงประกวด ชื่อเพลงว่า อะไรนั่นไม้ขันหมากไม่มีนะคะ อ๋อได้ยินผิดได้ยินผิด เพลงแรกเพลง เพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลง จากนักร้องบ้านนอก จากกาญจนบุรีค่ะ ยังเรา มี จะยากจะจน ยังอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหอมด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องเขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง ทำไมหันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยาม สนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนยังอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีตุ๊กตาทั้งสองตัว ขอบคุณค่ะ ไหนใคร มาจากบ้านนอกแบบต้นข้าวบ้าง ยกมือหน่อย แฟนคลับต้นข้าวก็ล้วนเป็นคนบ้านๆแบบเดียวกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ เดี๋ยวรถตกกระลูกเนี่ยขึ้นมาทำยังไง ดู ค่ะ ก็อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ โอ้ พ่อกอล์ฟนะคะ พ่อหนูอะค่ะ ก็ไปทำงานอยู่กรุงเท นะคะเพื่ออะไรรู้ไหมคะ พ่อจะได้ส่งเงินมาเรียนมาให้หนูเรียนหนังสือขอบคุณค่ะส่งเงินมาให้ย่าหนูนะคะ ก็พูดถึงเมื่อก่อนนะคะพูดถึงเมื่อก่อนขอบคุณค่ะ มันก็เลยทำให้หนูนึกภาพว่า คนที่มาสู้งานนะคะอยู่ในเมืองหลวงหรือว่าตามต่างจังหวัดต่างๆนะคะเพื่อที่ เราจะได้นำเงินส่ง มาส่งกลับครอบครัวเราที่อยู่ทางบ้าน พอนึกถึงภาพนี้ได้แล้วเนี่ย หนูต้นข้าวสุปรียา ก็รู้สึก อยากมอบกำลังใจนะคะให้พ่อแม่แฟนเพลง ทุกท่านเลยนะคะที่เดินทางเข้ามาทำงานหนักนะคะเพื่อส่งเงิน กลับไปให้ครอบครัว หนูขอส่งกำลังใจ ให้ทุกๆท่านด้วยบทเพลงเพลงนี้ค่ะ ใครร้องได้ช่วยหนูร้องด้วยนะจ๊ะ โบกมือโบกไม้หน่อยตามจังหวะเพลงนะคะ จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอนร้องดังๆจ้า มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รักจำลามาหางานทำขอบคุณค่ะ อาบเหงื่อต่างน้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้หนัก เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำมันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่พอ พร้อมกันจ้า หมดแรง ตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอมันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูขอเป็นกำลังใจ ให้กับทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ มาจ้า ตราบใดที่พ่อแม่ยังสู้ชีวิตอยู่นะคะให้รู้ไว้เลยว่าต้นข้าวสุปรียาอยู่ข้างๆเสมอและจะพร้อมและพร้อมจะมอบบทเพลงและความสุขให้พ่อแม่ตลอดไปเลยจ้า
มาจากอีโน่มา
พูดอะไรแบบนี้แล้วเขินนะคะเนี่ย แบบว่าดูแบบว่า กอดกอดมากเลยค่ะรักมาก เดี๋ยวพ่อแม่จ๋า หนูมี คอนเซปต์ใหม่นะคะ ของแฟนต้นข้าวนะคะมาฝาก แฟนเพลงต้นข้าวตัวจริง ต้องทำแบบนี้ค่ะ ต้องท่องสามประโยคนี้ให้ได้ ช่วยกันจำนะคะพ่อแม่ทางบ้านด้วยนะคะ แล้วหนูพูดให้ฟังนะคะ พร้อมนะคะฟังให้ดีนะคะ แฟนเพลงต้นข้าว ต้อง ยิ้มบ่อยๆพูดเพราะๆไม่ทะเลาะกับใคร โอเคไหมคะยิ้มบ่อยๆพูดเพราะๆไม่ทะเลาะกับใคร จำได้ยังคะ พร้อมกันจ้า ยิ้มบ่อยๆพูดเพราะๆไม่ทะเลาะกับใคร อีกทีหนึ่งได้ไหมคะอีกทีหนึ่ง คอนเซปต์ใหม่อีกทีหนึ่งด้านนอกเข้าร่วมด้วยช่วยกันนะคะ พูดบ่อยเออไม่ใช่พูดบ่อยๆพูดบ่อยๆยิ้มเพราะๆไม่เอาไม่ใช่ สลับกันเอาใหม่เอาใหม่ ยิ้มบ่อยๆพูดเพราะๆจำให้ดีนะคะจำให้ดีนะ ต้องเอาไว้ใช้นะคะเดี๋ยวคุณครูมาตรวจถ้าใครท่องไม่ได้เจอไม่เรียวนะจ๊ะ คุณนิว โอเคจ้าเดี๋ยวมาขยับจังหวะเร็วๆกันสักนิดนึงนะคะ มาจริงๆด้วยขอบพระคุณมากเลยค่ะ น้องรักที่มากเกินไปเกินไป ดอกไม้ พี่ ถึงมอบกายใจ ไม่พักดี นึกว่าอย่างไร ไม่เสียพี่ต้องมีดีตอบย้อน เพราะรักที่มากเกินไป เกินไป ก็ใจ อ่อน สูญสิ้นความสาวอ่อนร้าวรอ เพราะพี่มีแฟนกายแข็งนอ อกสะท้อนอ่อนใจ สิ้นสุดกันที เถิดคนลวง น้ำตารินรวงก็ทน ได้ ถึงแค่แสนแค้นจะแน่นใน ถึงรักแสนรักก็หักใจ หมดอะไรใย ดี ถึงรักที่มากเพียงใด เจ็บใจ ตัดกัน ที ล้างสิ่งที่เสียให้เสียที น้องอาจไม่จน คนหวังดี เจ็บเพียงนี้ ไม่ตาย โบกมือโบกไม้กันหน่อยจ้า ใครไม่โบกมือแสดงว่า หลับสะกิดหน่อยนะ ใครยังไม่ง่วงนอนส่งเสียงหน่อยจ้า ขอโทษนะคะเจ็บไหมคะพี่ สิ้นสุดกันทีเถิดคนลวง น้ำตารินรวงก็ทน ได้ ถึงแค่แสนแค้นจะแน่นใน ถึงรักแสนรักก็หักใจ หมดอะไรใย ถึงรักพี่มากเพียงใด เจ็บใจ ตัดกัน ที ล้างสิ่งที่เสียมันเสียที น้องอาจไม่จน คนหวังดี เจ็บเพียงนี้ ไม่ตาย เสียงปรบมือให้แดนเซอร์หน่อยจ้า พี่พี่แดนเซอร์สวยมากวันนี้เพราะว่าเหยียบเท้าพี่แดนเซอร์ไปเมื่อกี้เพราะว่าไม่รู้ว่าพี่เขาอยู่ข้างหลัง ขอโทษนะคะเจ็บไหมคะพี่ นำทีมโดยพี่พี่แพ็คพี่แพ็คนะคะ คุณครูนิวค่ะ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์มาค่ะที่เราเจอกันที่โรงเรียนเมื่อบ่าย ขออนุญาตนะคะขออนุญาตท่านด็อกเตอร์ค่ะท่านเป็นผู้บริหารนะคะของโครงการ โครงการอะไรนะคะสอวน ซึ่งเป็นโครงการอของโรงเรียนรัฐบาลนะคะกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์นะคะเมื่อเย็นหนูไปเออเมื่อบ่ายหนูไปมาเป็นโครงการที่ดี มากๆที่ดีที่สุดมากๆสำหรับหนูหนูรู้สึกแบบนั้นวันนี้ท่านด็อกเตอร์ได้ไปตรวจโครงการนะคะสอวนที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ท่านด็อกเตอร์ก็เลยได้ พบกับหนูด้วยแล้วก็ได้พบกับผู้บริหารโรงเรียนของหนูนะคะวันนี้ท่านด็อกเตอร์ให้เกียรติมากๆมาเชียร์หนูหน้าเวทีด้วยเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ท่านด็อกเตอร์หน่อยจ้า จริงๆแล้วท่านด็อกเตอร์อาจจะมาเก็บข้อมูลก็ได้นะคะ คุณนิวขาเขาบอกว่าเขาจะทำเพราะท่านท่านบอกว่าท่านจะเก็บใช้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับหนูแล้วก็ไปทำวิจัยใช่ไหมคะทำวิจัยเกี่ยวกับเด็กที่มีความสามารถพิเศษนะคะหนูชอบเรื่องพวกนี้มากเลยค่ะแบบว่า จิตวิทยาแบบเทคนิคการอะไรเงี้ยค่ะหนูชอบมากแล้วหนูก็ศึกษามาตั้งแต่ป ห้า ป หกอะค่ะแบบเรื่องการพูดอะไรเงี้ยขอบพระคุณ ขอบพระคุณสสอวนมากๆนะคะโครงการที่ดีที่สุดของโรงเรียนมัธยมทั่วประเทศเลยนะคะ ดีจริงๆนะคะ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยจ้า พ่อพ่อแม่จ๋าอยู่บ้านนอกเวลาเราไปทำไร่ทำนา เราต้องมีอะไรไปด้วย ไหน บอกหนูหน่อย เอาอะไรไปด้วย วิทยุ เอ เอ็ม รู้ได้ไงคะเนี่ยเดี๋ยวนี้ใครมีวิทยุบ้างคะยังมีวิทยุกันอยู่ไหมแต่แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วเนาะ จำได้หนูมีที่บ้านอันหนึ่งหนูก็มีนะคะเพราะว่าพ่อให้มาแต่ก็ น้องถูกวางตั้งโชว์ค่ะน้องไม่ได้ใช้เลยแต่น้องตั้งโชว์ไว้อยู่ เดี๋ยวนี้ยังใช้ได้ไหมคะพ่อแม่ยังมีใครใช้อยู่ไหมคะมีเนาะใช่ไหมคะมีมี ว่า ย่าหนูก็มีค่ะแต่ว่ามี ทีวีแล้วก็เปิดแต่แบบเพลงต้นข้าวทั้งวันเลย ซึ่งบางทีหนูก็รู้สึกว่า หนูอยากฟังพี่ๆคนอื่นร้องบ้าง หนู ไม่ได้อยากฟังตัวเองร้องเพลง เพราะว่าบางทีหนูฟังหนูรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมร้องผิดอีกแล้ว เฮ้ยทำไมร้องเพี้ยนอีกแล้ว <laughs> บางทีก็รู้สึกแบบนี้นะ <laughs> มอบบทเพลงสาว เอ เอ็ม จ้า